ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว IT New X ทู ทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดู iPhone ที่มีราคาประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท ก็อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตทั้งในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสและก็เรื่องของเศรษฐกิจด้วย สำหรับ iPhone ที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูหรือว่าไปส่องกันในวันนี้นะครับ ก็จะให้เข้ากันกับช่วงนี้หน่อยก็คือมีราคาไม่สูงเกิน แล้วก็ต้องรู้ไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ได้เหมาะกับการที่จะเอาไปใช้งานหนักๆหรือว่าการเล่นเกม เอาจริงๆแค่ใช้งานโทรเข้าโทรออกได้เอาไว้รับสายอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ ถ้าจะซื้อให้เด็กหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเหมาะอยู่ หรือจะซื้อไว้เป็นเครื่องสำรองก็น่าจะพอได้ สำหรับคนที่มีมือถือเป็นเครื่องหลักอยู่แล้ว แต่อยากได้มือถืออีกเครื่องเอามาไว้แค่รับสายโทรเข้าโทรออก แต่ไม่อยากจ่ายแพง สองสามพัน ถึง ห้าหกพัน อะไรประมาณนี้ iPhone ราคา ห้าถึงหกร้อย บาทก็น่าจะตอบโจทย์เป็นอย่างดีเลย แต่ก็ขอย้ำอีกรอบนะครับว่ามันไม่ได้เหมาะกับการเอาไว้เล่นโซเชียลหรือว่าเล่นเกมอะไรพวกนี้เลย เอาจริงๆแค่ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้วก็โหลดแอปบางแอปได้ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละ สำหรับเกมแล้วก็แอปบางแอปมันอาจจะโหลดไม่ได้แล้วนะครับในปัจจุบัน เพราะว่า iPhone ที่มีราคา ห้าถึงหกร้อย บาท มันคงจะไม่ใช่ iPhone ที่ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วอย่างแน่นอน เท่าที่เห็นตอนนี้ราคา ห้าถึงหกร้อย บาท ก็จะมี iPhone สี่ แล้วก็ iPhone สี่ เอส ก็เปิดตัวมาค่อนข้างนานเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า มีร้านไหนบ้าง ขายราคาประมาณไหนแล้วก็ มีคอมเมนต์ยังไงบ้าง ดีหรือไม่ดียังไง ร้านไหนที่ผมแนะนำผมก็จะบอกนะครับ รวมถึงข้อเสียแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับ iPhone ที่มีราคาประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าไปดูกันเลย สำหรับร้านแรกนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นเลยว่ามันจะบอกว่าเป็น iPhone เครื่องใหม่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น iPhone สี่ เอส ส่งฟรีอะไรประมาณนี้นะ ราคาก็ หกร้อยหกสิบ บาท เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่เครื่องใหม่นะ มันไม่ใช่เครื่องมือหนึ่ง มันเป็นเครื่อง refurbish หรือว่าเครื่องมือสองอะไรพวกนี้นะ ที่เขาเอามาขายราคานี้ แต่ได้ใน iPhone ในราคา หกร้อย กว่าบาท ก็ถือว่าคุ้มนะ แค่แบบซื้อมาไว้โทรเข้าโทรออกแค่นี้มันก็คุ้มแล้ว เพราะยังไงก็ มันเป็น iPhone อ่ะ ถือออกมาโทรอะไรเงี้ยมันก็ดู หรูดูมีราคา มันเป็น iPhone ถึงแบบมันจะราคาถูกก็ช่างอ่ะ แต่มันก็ดูดีกว่าพวกมือถือกดปุ่มอ่ะ มันดูดีกว่า feature phone แน่ๆ ร้านที่สองนะครับ ก็ เอ้ย ทำไมมันเหมือนรูปเดียวกันเลยวะ เอ้ย มันรูปเดียวกันจริงๆด้วย แต่มันคนละร้านนะ ร้านนี้จะมี หนึ่งจุดศูนย์ ดาว เหมือนจะเป็นร้านต่างประเทศด้วย แล้วดูจากคอมเมนต์ดิ โห มีคน มีคนซื้อน้อยมาก แล้วก็ได้ดาวน้อยมาก ก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำนะ ถ้าแบบเป็นร้านประมาณเนี้ย มีคนซื้อน้อย คอมเมนต์ไม่ค่อยดี แล้วก็ได้ดาวน้อย อะไรประมาณนี้ก็ไม่อยากจะ แนะนำเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นร้านที่สามนะ ราคา หกร้อยแปดสิบสาม บาท ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคานะ สำหรับดาวก็อยู่ที่ สี่จุดศูนย์ ดาว แล้วก็มีคนซื้ออยู่ที่ ห้าสิบสาม คนนะครับ ดูคอมเมนต์ดูอะไรหน่อย คือนี้มันจะเป็นสเปคนะแบบเหมือนจะบอกรายละเอียดว่าเราจะได้รับอะไรบ้าง อันนี้ก็คือคอมเมนต์เขาจะบอกว่า แบบเครื่องที่เขาซื้อไปอ่ะสภาพมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะ ก็ดูตามนี้แล้วกันบางทีเครื่องที่เพื่อนๆซื้อมา มันอาจจะมีอาการแบบที่เขาได้ไปก็ได้ ต้องต้องทำใจยอมรับก่อนที่จะซื้อนะ ว่าแบบถ้ามันมาอาการเนี้ยเรารับได้นะ อะไรประมาณเนี้ย แต่บางเครื่องมันก็ดีมันก็ไม่ใช่ว่าจะแบบ เป็นแบบนั้นไปใช้ทุกเครื่องไง ก็ ดูคอมเมนต์มันก็มีบางเครื่องที่มันดี <coughs> ร้านต่อมานะครับ อันนี้คือ iPhone สี่ ราคา หกร้อยสามสิบหก บาท คนซื้อ สิบสาม สามจุดเจ็ด ดาว อันนี้โหถือว่าดาวค่อนข้างน้อยนะ ก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำนะ ถ้าแบบจะให้แนะนำจริงๆต้องแบบ สี่จุดห้า สี่จุดหก ดาวขึ้นไปอ่ะคือดี แล้วก็มีคนซื้อสัก ห้าสิบ ร้อย อะไรประมาณเนี้ย ถ้าแบบคนซื้อน้อยมันก็อาจจะ การันตีไม่ค่อยได้ว่ามันดีในระดับไหนจริงๆอ่ะ อันนี้ก็คือสภาพเครื่องที่ คนอื่นเขาซื้อไปแล้วเขาเอามาลงในคอมเมนต์นะ ก็ถ้ารับได้ในข้อเสียของมัน มันก็ถือว่าคุ้มแหละ กับราคา ก็มีหลายๆร้านที่เขาขายก็ไปหาดูๆกันเองนะ ก็หลายร้านอยู่ แต่ละร้านก็จะขายแบบราคาต่างกัน บางทีราคาก็เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย แต่ คนซื้อกับคอมเมนต์ที่ไม่เหมือนแน่นอน อันนี้ หกร้อยแปดสิบสาม บาท สามจุดเก้า ดาว คนซื้อ หนึ่งร้อยสิบแปด คน ราคานี้แล้วก็ได้ดาวประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกนะว่ามัน ไม่ค่อยอยากจะแนะนำหรอก คือถ้าเป็นร้านที่แนะนำจริงๆอ่ะ คือร้านที่ผมเอา เอาขึ้นมาตอนแรกที่ได้ สี่จุดแปด ดาวอ่ะ อันนั้นคือโหก็ ยากนะที่จะแบบได้ดาวเยอะถ้าไม่ดีจริง อันนี้ก็คือสภาพเครื่องที่ ผู้ซื้อท่านอื่นเขาเอามาคอมเมนต์ให้ดูนะ ก็ไปหาเลื่อนๆดูว่าร้านไหนมันโอเคบ้าง คอมเมนต์แบบ มันโอเคอ่ะ โอเคกับร้านไหนที่สุด อะไรประมาณเนี้ย คือร้อยเครื่องพันเครื่องมันก็อาจจะมีแหละเครื่องที่แบบมัน ไม่ปกติสักเครื่องนึงอ่ะ แต่แบบอันนี้มันก็ ดาวน้อยเกินไป แล้วก็ดูคอมเมนต์ไปในทางแบบลบๆเยอะเกินนะ แต่ถ้ารับได้ในข้อเสียที่ ผู้ซื้อท่านอื่นเขาคอมเมนต์มา อันนี้ก็ถือว่า แล้วแต่คนจะซื้อก็แล้วกันนะครับ แต่ยังไงถ้าอยากได้เครื่องดีๆก็ต้องดู ร้านที่มีดาวเยอะๆ แล้วก็มีคนซื้อเยอะๆ ไว้ก่อน ก็คือดีไว้ก่อน กันไว้ อันนี้ก็คือคอมเมนต์นะก็ไล่ๆอ่านกันเอาว่ามันประมาณไหน แต่ละคนเขาคอมเมนต์มาประมาณไหนอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือ โดยรวมนะครับของร้านนี้ แต่ร้านนี้ก็มีคนซื้อค่อนข้างเยอะนะ แล้ว iPhone แบบ พวกเครื่อง refurbish เครื่องมือสองอะไรประมาณนี้ก็ค่อนข้างจะมีเยอะอยู่ ราคาก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ บางร้านก็อาจจะขายแบบ ใกล้เคียงอ่ะ คือแบบ รู้สึกว่าจะเกินกันไม่ ไม่ถึงร้อยอ่ะ คือบางร้านก็ขายหกร้อยบางร้านก็ขายแบบ หกร้อยสามสิบบาทหกร้อยแปดสิบบาท อะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่ค่อยจะมีร้านไหนที่แบบ ขายห้าร้อยอ่ะ ก็รู้สึกว่าจะเห็นมันผ่านนะ แต่แบบ ไม่ได้ใส่ใจอะไรไงตอนนั้นอ่ะ ไม่รู้ร้านนั้นมันหายไปไหนแล้ว เอาง่ายๆก็คือสรุปง่ายๆอ่ะ คือแบบ ขนาดมือถือกดปุ่มอ่ะ ราคามันยังแบบเป็นพันเลย พวกโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์อะไรประมาณเนี้ยแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์อะไรประมาณเนี้ย ราคาพันพันห้านู่น ก็ยังแบบมีคนซื้อ แต่จริงๆมันก็ใช้งานคนละแบบกันแหละ แต่แค่เอามาบอกเฉยๆว่ามือถือกดปุ่มบางรุ่นมันขายแพงกว่า สรุปสั้นๆก็คือสำหรับคนที่ อย่างที่บอกว่าอยากได้เครื่องสำรอง อยากซื้อให้ผู้สูงอายุหรือเด็กอะไรประมาณเนี้ย ก็ถือว่าคุ้มกับ iPhone ราคานี้สำหรับคนที่อยากได้นะ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ